ตอนนี้เราเราก็ล้างนะครับทำความสะอาดขยันขันแข็งนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับ
โอ้ย
บวกประมาณสองชั่วโมงครับ ก็เป็นประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ
พ่อแก่อยู่ก็ธรรมดา
พี่ถังก็ขยันขันแข็งมากครับ ตอนนี้
โบนัส
ฮะ
ปีโบนัสครับสิ้นปีโบนัส
โอ้สิ้นปีโบนัสพี่ถังจะได้โบนัส
เราต้องทำยอดครับต้องทำยอด
ดูครับคนล้างรถนะครับ ชุดสะอาดนะครับ สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ ไม่มีเปื้อนนะครับ อันนี้รีวิวคร่าวๆนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้าสำหรับรถ โตโยต้า วีโก้ นะครับ ปี สองพันเจ็ด คันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเลย เอาพูดง่ายๆว่าล้างออกมาก็มีที่ตำหนิบ้างก็รถมือสองรถใช้แล้วนะครับ มันไม่ได้สวยไปสักทุกอย่างนะครับ แต่ถามว่าในระดับมือสองอายุรถนี่สิบกว่าปีเนี่ย ถือว่า สุดๆนะครับคันนี้ถือว่าเดิมสวยนะครับ พื้นภายในเราได้ทำความสะอาดล้างตอนนี้ เอ่อทั้งสุภชัยแล้วก็พี่ถังนะครับ ก็จัดการทำการล้างนะครับ โดยขยันขันแข็งมากใช่ไหมพี่ถัง
ใช่ครับทำงานแปดโมงครึ่งครับ
เอ่อการยอดขายนี่อยู่เป็นมีส่วนร่วมไหมนี่ เราอ่ะ ฮะ <laughs> เป็นเบื้องหลังในการขายรถนะครับคันนี้ก็เขาก็เป็นคนที่ทำความสะอาดนะครับ นี่ครับตะเข็บนะครับ เดิม ท้ายเดิมหน้าเดิมไม่มีชนแน่นอนคันนี้สวยมากนะครับ พื้นผุไม่มีผุนะพื้นกระบะแม็กไลเนอร์เราถอดล้างนะครับ แล้วตัวต้นรถนะครับ ยางก็เป็นยางขอบสิบห้าตัวสูงนะครับ ยางนี้ยางเบอร์ ยางเบอร์ไหนพี่ถังสองสามห้าเจ็ดห้าสิบห้านะครับ ตัวนี้เขาใส่กล่องยกขึ้นมานะครับ มันเหมือนสูง แต่รถตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัว E เครื่องยนต์ สองพันห้า E สวยจริงๆนะครับ ลูกค้าคันนี้สวยจริงๆ ไม่ได้ชม นะครับ ก็ถามว่าภายในดูครับ ลูกค้ายังกับโรงงานเลย เดี๋ยวเรารื้อทำความสะอาดกัน นะครับ เดี๋ยวพี่ถังจะทำความสะอาดนะครับ ถ้าไม่สะอาดก็โทษพี่ถังนะครับ ก็เข้าไปตำหนิได้นะครับ เดี๋ยวพี่ถังจะได้ขยันขันแข็งขึ้นกว่านี้นะครับ นี่เถ้าแก่ได้เป็นคนล้างผิดช่วงล่างนะครับ พี่ถังเช็ดข้างบนนะครับ พี่ถังพี่ลงไง เดี๋ยวห้องเครื่องเอาพี่ถังจับหน่อย ส่วนห้องเครื่องคันนี้นะครับ ก็ถือว่าอลังการนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ แก้มซ้ายขวาไม่มีขยับคันนี้สวยนะครับ ราคาสองแสนกว่าบาท เดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำก่อนนะครับ ว่าจะเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้เลย แก้มซ้ายขวาไม่ขยับปี สองพันเจ็ด นะครับ ตัว E เครื่องยนต์ สองพันห้า Intercooler นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี หรือ แรงม้านะครับ ไม่ใช่เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เครื่องนะครับไม่มีซึมนะครับ ไม่มีเยิ้มขับขี่ดีนะครับ เอาเป็นว่าผมให้รถคันนี้นะครับ ใน ในรถมือสองนะครับอ่าในรถมือสองสภาพนะครับ ถ้าอายุปานนี้ผมให้ให้ให้เก้าสิบเก้าเลย
ทางทางเขาพาเขาหมุนได้ไหมเนี่ย
ถือว่าสวย แต่ว่าตัวกาบตัวอะไรเราก็จะทำการขัดสีอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีรอยบ้างนะครับ ลูกค้า อ่าเก้าสิบเก้าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไว้ รอย ริ้วรอย ขูดครูดนะครับ ก็มีบ้างนะครับ มันก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่นะครับ แต่ถามว่าตัวตัวสีเดิมมากเลย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า เดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้นะครับ ตัวเต็มๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ผมส่วนมากก็จะรีวิวหลังบ้านตัวที่ยังไม่เสร็จนะครับอย่างนี้เราจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรีวิว แบบเต็มๆให้ชมนะครับ ลูกค้าลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากพี่ถังนะครับ ถ้าข้างในภายในไม่สะอาดโทษคนนี้ได้เลยกับสุภชัย นะครับ เพราะว่ามีสองทีมงานที่ล้างนะครับ ใส่เสื้อนี่สวยเลยนะ ใส่เสื้อนี่ชุดชุดหล่อเลยนะครับ แต่ไม่เคยเปื้อนนะครับ นี่ไม่เข้าใจ ไม่รู้ เป็นไปได้ยังไงนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ